กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรแสดงพูดในความว่างๆแล้วกัน พระอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า เราไม่ต้องแสดงอะไร เอาความว่างนั่นแหละออกมาแสดงท่านว่า ใช่ เราก็เลยจะเอาในความว่างออกมาแสดงควักหัวใจที่ ควักหัวใจที่ไม่มีหัวใจในความว่าง <laughs> มาแสดงดู ธรรมะเป็นเพียงสมมุติ สมมุตินั้นก็คือไม่มีก็ว่าง เห็นไหมคะ มันว่างตลอดเลยอ่ะ มองไปทางไหนทางไหนมันก็ว่าง อย่างสมมติว่ามองเห็นพี่หนิงพิมพ์อย่างเงี้ย มันว่าง มันว่างจากที่ว่าให้ค่าให้ราคา ว่างจากที่แบบใจดวงนี้มันไปยึดไม่ถือครองอะไรอะไรกับสิ่งที่ตาเราเห็นนะนะ เห็นไหม มันว่างจากตรงนั้นนะ จริงๆ ถึงจะโกรธจะเกลียดมันก็เห็นเลยว่า โอ้ยโกรธเกลียดมันเป็นความว่างนะเนี่ย คำพูดออกมาแต่ละคำในความคิดก็เป็นความว่าง ว่างนั้นมันก็ไม่มีนะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง มันว่างมันใสอยู่แบบนั้นน่ะ เห็นได้ไหมคะ ทีนี้ว่า เราลองมองดูไปว่าไอ้ตัวตนเราว่างจริงหรือเปล่า ลองมองดูไป ลองมองลงไปว่า มันจะมีความว่างจิตของเรามันตั้งมั่นอยู่ในความว่างเห็นไหมคะ มันจะเห็นเลยนะ ถ้าคนไหนเห็นบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย โอ้โห อัตตาตัวตนของเรามันไม่มีเลยนะ มันไม่มีเราในนั้นเลยอ่ะ มันไม่มีผู้ มันไม่มีคน มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ จริงๆ เห็นบ่อยๆเนี่ย เห็นบ่อยๆเนี่ย โอ้ยแบบ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ แต่ต้อง แต่ต้องศึกษา แต่ต้องเห็นแบบปฏิบัติโดยจิต นั่นก็หมายถึงว่า จิตเห็นจิตอ่ะ คือไม่ต้องไปนั่งกดทับอะไรนะ มันจะเห็นเอง จะเห็นเองได้เลยว่าสิ่งที่เราตามหาหรือว่าเราทุกข์มาตั้งนานเนี่ย มันเกิดจากอะไร เหตุปัจจัยเกิดจากอะไร โอ้ย เกิดจากความว่างนี่เอง <laughs> เพราะอะไร เพราะเราคิดว่าความว่างมันมีอยู่จริง เห็นไหมคะ จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราทำมาไว้เนี่ย คิดว่ามันโกรธจริงๆ มันเจ็บจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย เจ็บมากสาหัสเลยเนี่ย เจ็บจริงๆกับคนคนนี้ ยกตัวอย่างนะ กับแฟน เอาสมมติว่าแฟนเรามีแฟนเนี่ย โอ้โห แบบมันมาทำร้ายเรา เจ็บมากเลยอะ เจ็บจริงๆ โอ้ร้องห่มร้องไห้มันว่า แต่มันก็ร้องไห้จริงๆนะ ตาเห็นรูปอะ เห็นไหม ตัวตนมันมีจริงๆ แต่จริงๆแล้วอย่างไปลึกๆไอ้ร้องไห้มันก็ไม่มีเลย มันเป็นธาตุขันธ์มันเป็นอยู่อย่างนั้น ท่านถึงบอกว่าธรรมะเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอยู่จริง แต่มันเห็นเห็นนะจริง แต่เห็นจริง แต่มันไม่ได้จริงในสิ่งที่สิ่งที่เราเห็น มันเป็นของมันอย่างนั้น อย่างลงไปของมันงั้นก็ไม่มี เห็นไหมคะ อุปมาอุปไมยอย่างสมมติว่ารถไฟเนี่ย เออ มันรู้เนาะ อ่ะ พูดมันรู้ก่อน เรื่องรู้ก่อน ไอ้ตัวมันรู้ มันรู้หมดทุกอย่างเลยนะ มันจะร้องไห้หรือว่าความว่างหรือไม่ว่างมันรู้หมดเลย รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ตลอดเวลาอยู่ตรงนั้น อุปมาอุปไมยรถไฟอ่ะ รถไฟเนี่ย ล้อล้อรถนะกับตามันอะ <laughs> ตามันอะมันก็จะเห็นทั้งหมดทั้งมวลเนาะมันเห็นหมดเลยนะ แล้วมันก็เข้าใจด้วยว่ามันเห็นเห็นไหมเข้าใจว่ามันเห็น แต่ไอ้ไอ้ล้อรถอะล้อรถไฟอะมันรู้ เห็นไหม มันรู้มันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในรางมันอะว่าเวลามันวิ่งไปรางมันจะกระตุกตรงไหนเห็นปะมันรู้สึกรู้รู้รู้อยู่งั้นเห็นปะ มันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวข้องกับตาไฟเลยนะเห็นไหมคะ มันอยู่คนละส่วนอย่างนั้น เห็นไหมมันก็ว่างจากตามันอะอ่ะต่างคนต่างว่างจากกันอะไม่เกี่ยวข้องกันเห็นไหมคะ รู้รู้อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เกี่ยวอะไรเลยล้อล้อล้อรถไฟเห็นไหมรางมันก็ไปอยู่อย่างนั้นเห็นปะมันรู้สึกอยู่อย่างนั้นเหมือนเหมือนไส้เดือนอะ ทีนี้ตารถไฟตารถไฟมันก็เข้าใจว่ามันมันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันส่องไปโอ้ยตรงนั้นก็อันนี้ตรงนี้ก็เห็นโอ้มันรู้มันแบบความรู้เห็นไหมไอ้ตัวตารถไฟเปรียบเหมือนจิตที่มัน จิตที่มันยังแสวงหาหรือว่าสงสัยอยู่นะ <laughs> เห็นป่ะมันก็รู้หมดมันก็แบกหมดว่ามันเห็นตรงนั้นตรงนี้แล้วนะนั่นอย่างนี้นะเนี่ยรางรถไฟมันก็เห็นนะแต่มันไม่ได้สัมผัสเออรางรถไฟมันไม่ได้สัมผัสไอ้สัมผัสก็ถึงล้อนะล้อก็คือความรู้สึกความรู้สึกก็คือหมายถึงว่าไอ้จิตที่แบบจิตที่แบบดั้งเดิมของเราอ่ะจิตต้นกำเนิดอ่ะเออมันสัมผัสอยู่อย่างนั้นเห็นปะแต่ตามันไม่ได้สัมผัสนะเห็นปะอ่ะมันคนละอย่างเลยนะบอกให้จริง แต่ตามันมันเข้าใจว่าโอ้โหมันรู้หมดเลยมันว่าเห็นแล้วเนี่ยมันว่ามันแค่เห็นแต่มันยังไม่ได้ลิ้มรสไง เห็นไหมมันไม่ได้ลิ้มรส อ่ะนายกอีกตัวอย่างอีกนิดนึง อุปมาอุปไมยอย่างสมมติว่าบางคนเขาบอกว่าเนี่ยมันรู้ธรรมนะว่า <laughs> แล้วว่าเสร็จปุ๊บเอ๊ะพี่มันรู้ธรรมเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ย ทำไมเขาถึงเออเขาถึงพูดว่าการบรรลุธรรมอย่างเงี้ยบรรลุธรรมก็ว่างนะบรรลุธรรมก็ว่างไม่บรรลุธรรมมันก็ว่างนะ ลองลองลองฟังดีๆนะ สมมติว่า เขาบอกว่ามันบรรลุธรรมเป็นยังไงที่ท่านบอกว่าได้ลิ้มรสว่าอย่างนั้น อ่ะเห็นไหมเขาไปยึดแล้วเห็นไหม ไอ้จิตที่มันมันฟังธรรมแล้วมันยึดอ่ะ มันยึดมันยึดในความว่างอ่ะ จริงๆไอ้สิ่งที่มันยึดมันไม่ได้มีนะมันว่างนะ เห็นไหมแต่มันไปยึดในสิ่งที่คำพูดมันคิดว่ามันมีจริง มันได้ยึดทีนี้เรามาดูเราก็มาเขาก็ถามว่า ไหนอะ ได้ลิ้มรสได้ลิ้มรสของพระธรรม นั่นก็หมายถึงว่าบรรลุธรรมเหมือนได้ลิ้มรสแบบไปแตะไปแตะเนื้อมันนิดนึงเขาถาม เราก็เลยบอกว่า ก็อุปมาอุปไมยว่า เราขับรถไปหรือว่าไปเราเห็นแล้วขับรถไปไปกลางทางมีร้านอยู่ร้านหนึ่งในปัตตภีเนี่ย ร้านนั้นทำทำอาหารอร่อยมาก ทำอร่อยมากแล้วเราก็ได้ไปกินด้วยอย่างนี้ อาหารนั้นน่ะเขาทำอาหารซุปเปอร์ตีนไก่ว่างั้น <laughs> ซุปเปอร์ตีนไก่แล้วเราก็ไปได้ชิมไปชิมซุปเปอร์ตีนไก่ นะไอคนนั้นอะ เสร็จปุ๊บมันก็ได้ไปชิมรสชาติดีมากกลมกล่อมโอ้โหแบบเปรี้ยวกลมกล่อมนิดๆกินได้กับน้ำลายไหลมันว่าเนาะ มันได้ชิมมันได้ชิมมันได้ชิมอืม มันก็ชิมเสร็จปุ๊บมันก็ได้กิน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 ไปนั่นแหละ เสร็จอะไรจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ออกออกจากร้านแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านมันก็ไปบอกแฟนมันว่าเนี่ย เธอเธอ เธอฉันเนี่ยฉันไม่ได้กินอาหารร้านนี้น่าอร่อยมากเลยอะแต่เป็นซุปเปอร์ตีนไก่นะมันว่า <laughs> ไหนร้านไหนถือร้านไหนร้านไหน ได้กินมันก็มันก็บอกแฟนมันไงเห็นไหมแฟนมันก็อยากก็อุปมาอุปไมยหมายถึงว่า มันได้กินจริง อ่าซุปเปอร์ตีนไก่ได้กินจริงเนี่ย ก็นั่นก็หมายถึงว่าได้ได้ลิ้มรสของพระธรรมหมายถึงว่าได้บรรลุธรรมจริงๆเห็นไหม แต่การว่าเข้าถึงแก่นของพระธรรมอ่ะ มันยังไม่ถึงก็นั่นก็หมายถึงว่า คือตุ้มซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยได้แค่กิน แต่การที่เราจะลงมือทำล่ะ เห็นไหมการที่เราจะลงมือทำอ่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่เราต้องไปหาอีกเห็นไหม หนึ่งต้องไปซื้อหม้อสองต้องไปทำนั่นทำนี่ทำหลายๆอย่างเห็นปะซื้อตะไคร้ใบมะกรูดน้ำอยู่ไหนเอาอะไรมาปรุงบ้างเห็นปะ กว่าจะเข้าถึงแก่นอีกทำได้อะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราบรรลุธรรมมันแค่ได้แตะ แค่ได้แตะเนื้อหรือว่าได้แค่ชิมนะได้แค่ชิมแต่การกระทำเรายังทำไม่เป็นยังไม่ถึงแก่นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมมันต้องฟังมันต้องฟังบ่อยๆดึกบ่อยๆ ฟังลงไปอย่างลงไปเห็นให้ได้ จริงๆแล้วในการฟังธรรมเนี่ยเราจะไอ้นี่นะ พอเสร็จปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมามันก็ว่างมันว่างอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดในความว่างแต่จริงๆในสมมติมันก็ไม่มีมันว่างนี่ท่านถึงบอกว่าให้ฟังธรรมบ่อยๆฟังธรรมยังไง การฟังธรรมบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นในความว่างของเราเองในความรู้สึกของเราอะ ว่าท่านชี้ยังไงนะฟังธรรมเนี่ยลองลองลองดูนะเพราะว่าเราอะเคยสังเกตเวลาฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่าสักแต่ว่าฟังนะฟังแล้วให้มีปัญญาด้วยนะเช่น ฟังลงไปอย่างลงให้ได้ว่าท่านเทศเนี่ยสมมติว่าว่างเนี่ย มันมันมี เราเนี่ยเรามีมีจิตตั้งมั่นอยู่บนความว่างเนี่ย ตรงเนี้ยบนความว่างเนี่ยในสิ่งที่ไม่มีเราอ่ะมันว่างอยู่งั้นอ่ะเราจะรู้สึกได้เลย เราจะรู้สึกเลยว่ามันว่างยังไงจริงๆมันว่างจากตัวเรายังไงและตัวเราจะเบายังไง มันว่างแบบไหนลองสังเกตดีๆนะอย่าสักแต่ว่าฟังนะทองธรรมอ่ะฟังได้ให้มีปัญญาด้วยนะบอกให้จริงๆเมื่อก่อนเราก็เคยฟังธรรมเนี่ยฟังฟังโอ้โหมันบอกว่าวันนี้ฟังได้ประมาณ เทปหนึ่งประมาณสิบครั้งยี่สิบครั้งมันว่าเออตัวเองนี่แหละไม่ได้ว่าใครสุดท้ายโอ้ยฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังได้ไม่มีเกิดปัญญาเลยโอ้ยทีนี้เอาใหม่พลิกใหม่เลย ฟังแล้วพิจารณาด้วยเห็นด้วยตามด้วยฟังแล้วหูฟังเนี่ยไม่ต้องใช้ความคิด ถ้าเราฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยฟังแล้วใช้ความคิดเนี่ยมันจะเกิดความคิดมันจะไม่ว่างทันทีเลย แต่ถ้าเกิดเราฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช้ความคิดนั่นก็หมายถึงว่าหูมันฟังเนี่ยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆไม่ได้มีอะไรทิ้งอยู่แล้วมันทิ้งของมันอยู่แล้วแต่ก็ฟัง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 ลงไปเนี่ย มันจะไล่ลิ้มรสถึงแก่นตรงนั้นเลยบอกให้จริงๆท่านถึงบอกว่าปฏิบัติธรรมมันทำไมถึงง่ายต้องฟังเห็นไหมอย่างลงให้ดีนะตรงนี้สำคัญมากสำหรับเราอะ สำหรับผู้ปฏิบัติที่อยากหลุดพ้นไม่อยากเกิดอีกต่อไปอะเออ พอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยความเกิดนะมันจะไม่มีนะ เกิดไม่มียังไงความคิดอะมันจะไม่เกิด มันจะไม่เกิดยังไงก็นั่นก็หมายถึงว่าถึงมันเกิดเราก็รู้ เห็นไหมมันมีแบบอะไรครอบอยู่อะเวลาเวลาเวลาเราฟังธรรมะหรือว่ามีปัญญามันจะมีครอบถึงความคิดเกิดเกิดอย่างเงี้ยมันมีตัวรู้เลย ถึงมันจะเกิดมันก็มีตัวรู้อย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะธรรมะนี่ท่านพูดครอบไว้หมดแล้วแต่เรามีปัญญาอย่างดังอย่างลงได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ อ่าจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะธรรมะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านถึงบอกว่าโอ้โหฟังธรรมะนี่มัน มันมันรู้ธรรมในการฟังนี่มันง่ายมากเลยเห็นปะมันง่ายจริงๆพอเสร็จนะเราก็เห็นเห็นปะพอเราพูดกันมันเหมือนมีจริงนะสุดท้ายมันก็ว่าง เห็นไหม มันก็ว่างอีกอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง เพราะธรรมะพูดในความว่างๆมันไม่มีอะไรเลยอ่ารับได้ไหมล่ะรับได้ไหมในเรื่องตัวเองอ่ะ เพราะธรรมะเนี่ยท่านสอนให้รับให้ฟังให้เห็นให้รู้เรื่องตัวเองเท่านั้นไม่เกี่ยวกับใครเลยเห็นปะ พอรู้เรื่องตัวเองเนี่ยเรื่องภายนอกหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องคนอื่นเนี่ย จะสบายมากเลยอะไรก็แล้วแต่ที่กระทบเข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่ของของเรา มันจะเห็นว่าตัวเนี้ยที่กระทบมาเนี่ยมันเป็นแค่แค่การกระเพื่อม จิตตสังขารหรือว่าจิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าใจเห็นไหม ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าการบรรลุธรรมมันเป็นยังไงการเห็นธรรมเป็นยังไงการปลดปลงปล่อยวางด้วยตัวของมันเป็นแบบไหน ความเบาสบายเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะมีคนถามว่า มีคนถามเรามาว่า ถ้ามันถ้าพ้นทุกข์อ่ะมาบอกด้วยนะเขาว่า <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะตอนที่เรายังไม่ปฏิบัติธรรมมันทุกข์ถูกไหม ทุกข์เพราะเราคิดว่ามันทุกข์อ่า อ่าทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าตัวทุกข์เนี่ยมันไม่มีจริงๆอ่ะตอนแรกอะเราก็คิดว่ามันมีแล้วยึดด้วยในตัวทุกข์อ่ะ ยึดจริงๆว่ามันมีจริงๆ อ่าเราทุกข์เราเข้าไปเป็นแบบนั้นจริงๆทุกข์จังเลยอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมแต่พอมาเห็นธรรมเนี่ยความทุกข์นั้นอุ้ยไม่มีเลยมันอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยเล่นกับความคิดอยู่นะเนี่ย นั่นแหละมันก็เลยพ้นทุกข์ จากความเป็นเราแต่ทุกข์นั้นมันคือธาตุ คือธาตุบริสุทธิ์ผุดผ่องที่มันจะต้องเจอ อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเจอเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของธาตุมันเป็นเรื่องของเราเนี่ยแหละมันพ้นทุกข์จากความเป็นเรา แต่ธาตุขันธ์มันยังอยู่ อยู่เพื่อรอกายแตกแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าธรรมะนี่โอ้โหพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดธรรมะนี่โอ้โหแบบมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเนี่ย ไหนพระอาจารย์พูดไม่มีตัวตนหาตัวตั้งนานนะมันว่าพระอาจารย์อยู่ไหนมันว่า เห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะ มัวแต่ไปหาคนอื่นแล้วตัวตัวเองถึงไหนแล้ววะ ต้องดูต้องย้อนเข้ามาหาตัวเองธรรมะน่ะใครจะเก่งจะโง่แค่ไหนไม่เกี่ยวกับเราเลย ไอ้ตัวเราเนี่ยแหละต้องเห็นตัวเองให้ให้ได้ก่อนก่อนที่จะเห็นคนอื่น ถ้าไปเห็นคนอื่นนะนะน่าโง่มากเลยนะบอกให้เพราะอะไรเพราะตัวเองยังโง่อยู่ตัวเองยังไม่ถึงไหนเลยว่าอู้ พ่อแม่ครูบาเจนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันว่า <laughs> เห็นไหม จิตนั่นน่ะ ท่านบอกว่าจิตนะจิตโง่มากเลยนะไปเห็นคนอื่นนะเห็นตัวเองได้ได้ยังว่าเนี่ยเหนื่อยอยู่อ่ะปรุงอยู่คิดอยู่น่ะแสวงหาอะไรอยู่อ่ะแสวงหาในความไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีเห็นปะความคิดก็อยู่ตัวเองมันผุดขึ้นมาเห็นได้ได้สินะเห็นได้ไหมนะเห็นได้ไหมอ่ะพอเห็นมันก็จบเห็นปะเอาไงอ่ะ มันจบเลยนะบอกให้จริง นั่นแหละสุดท้ายมันก็ว่างเหมือนเดิม <laughs> พูดไปพูดมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ว่างอยู่อะไรเป็นอะไรบนโลกใบนี้เนาะ มันมีแต่เรานี่แหละว่าเราไปเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เห็นปะถ้าตัวเราเนี่ยใช้คำว่าตัวเรานะตัวเราไม่มีดอกมีแต่ธาตุธาตุก็ไม่มี ถ้าถ้าถ้าตัวเราคิดว่ามันพูดได้เนี่ยมันจะบอกเลยโอ้ยเนี่ย ตัวฉันเนี่ยเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยฉันไม่อยากแล้วไม่อยากเดินไม่อยากอะไรแล้วเนี่ยขาเขอเนี่ยแขนอะไรความคิดเนี่ยเหนื่อยแล้วพักบ้างเหอะอะไรเงี้ยวัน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 ใช้แต่มันเนี่ยตื่นขึ้นมาพามันไปแล้วเนี่ยไอตัวก้อนแท่แท่ธาตุเนี่ย พามันไปทำงานเห็นปะ ตรงนั้นตรงนี้ขับรถไปเห็นว่ามันเหนื่อยนะเห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมมันเป็นเราตรงไหนไม่เข้าใจอ่ะเออ ไหนมันความเป็นเราอยู่ตรงไหนไหนไหน ท่านก็ถึงบอกว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีของเรามันมีแต่ธาตุ มันมีแต่ธาตุจริงๆมันไม่มีเรา เดี๋ยวยกตัวอย่างวันวันนี้อีกนิดนึงวันนี้มีคนถามว่า เขามาถามเขามาถามเราว่าเขาบอกว่าสมุด เกี่ยวกับแบบพระไตรปิฎกเนาะเขาบอกว่าสมุทัยนิโรธมรรคคืออะไรหรออะไรเงี้ยอริยสัจสี่เนี่ยต้องเรียนรู้ต้องให้ชัดนะเขาว่า เขาพูดอย่างเงี้ย เราก็ตอบว่าก็นี่ไงกายใจเนี่ยนี่กายใจเนี่ยแหละทุกสิ่งทุกอย่างมหาลัยอยู่ตรงเนี้ยประตูพระไตรปิฎกอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงนี้หมดเลยจบก็จบอยู่ตรงนี้ มันอยู่นี่ เอ้ามันจะอยู่นี่ได้ไงเขาว่า มันจะไม่อยู่ได้ไงเนี่ยมันทุกข์ตรงเนี้ยมันผลทุกข์ก็พ้นตรงเนี้ยมันปรุงแต่งก็ปรุงแต่งตรงนี้ไม่ใช่หรือบอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตรงนี้มันกระดับตรงนี้มันก็พ้นจากตรงนี้ไม่ใช่หรือ เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะว่างั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นได้ยังไงเห็นไหมพูดดูอะเห็นไหมอ่ะพูดอยู่พูดอยู่น่ะคิดอยู่เห็นไหม เฮ้ยจริงเหรอพี่เขาว่า ก็นี่ไงคิดอยู่เนี่ย คิดอยู่เนี่ย จำไว้เลยนะเราว่า พูดอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผุดขึ้นมาเนี่ยนั่นแหละเป็นความคิด มันอยากพูดอยากอะไรรู้ไว้เลยนะเป็นความคิดคนนี้เขาไม่ยังไม่รู้ความคิด รู้ไว้เลยนะให้เป็นให้รู้ไว้เลยนะเนี่ยเป็นความคิดของเรา แล้วเขาก็ว่า พูดไปพูดไปเขาก็แจ้งโอ้พี่ พี่บอกผมเนี่ยเหมือนให้ผมเนี่ยขึ้นรถไฟเลยนะเนี่ยมันว่าเออปกติเนี่ยผมนี่ขับรถนะมันว่าก็นั่นไงถ้าเราขึ้นรถไฟเราก็จะมองลงเห็นหมดเลยใช่ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมที่เขาขับรถก็อุปมาอุปไมยเนี่ยเขากำลังเล่นกับความคิดอยู่เห็นไหมเมื่อก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมรถมันติดคิดนั่นคิดนี่โอ้โหวุ่นวายสารพัดเลยเห็นไหมโหวันนี้เขาบอกโหใช่เลยครับพี่ก็ว่าใช่เลยครับนี่โอ้โหผมนี่แบบเบามากเลยมันว่าเห็นไหมปฏิบัติโดยจิตมันไม่ได้มีอะไรมันแค่เห็นแค่จิตเราไปรับรู้เห็นเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรนอกเหนือกว่านี้เลยเห็นไหมคะมันง่ายมากพอง่ายมันก็บอกว่ารับไม่ได้ง่ายเกินไปยิ่งบอกว่าตัวตนเนี่ยมันไม่มีนะหนักอีก <laughs> มันรับไม่ได้อีกว่าตัวตนมันไม่มีเห็นไหมจิตที่มันโง่มันยังปรุงอีกอยู่เห็นไหมจิตที่โง่เนี่ยมันจะตั้งตั้งไว้เลยว่าเนี่ยเวลาไปฟังธรรมใครก็แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่มันจะตั้งไว้เลยนะว่ามันจะเอาไปเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งมวลเลยนะจิตที่โง่เขาอยู่ว่าเนี่ยถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่พูดไม่ถูกใจมันจะต้องแสวงหาตั้งขึ้นมาเลยอ่ะตั้งขึ้นมาเลยความคิดมันอ่ะตั้งคำถามเรื่อยไปเลยอ่ะเห็นไหมมันโง่อยู่มันทำให้ตัวเองเหนื่อยทำไมก็ไม่เข้าใจเห็นไหมแต่จิตที่เขาฉลาดนี่เขาก็รู้รู้รู้อยู่งั้นรู้เหมือนไส้เดือนเห็นไหมรู้อะไรก็ไม่รู้แต่มันรู้อยู่งั้นรู้ทิ้งรู้ขว้างรู้ปล่อยรู้วางรู้อยู่งั้นรู้ไม่มีใครไปรู้รู้ไม่มีไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกับอะไรที่รู้นั้นเลยเห็นไหมจิตที่เขาฉลาดก็มันเป็นแบบนี้จิตที่โง่เมื่อไหร่วะโอ้ยเมื่อไหร่จะเช้าสักทีเนี่ยจะออกไปหากินแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยปรุงอยู่นั่นแหละได้อะไรอ่ะสุดท้ายก็ว่างพูดมาในสุดท้ายก็ว่างพูดก็ไม่ได้ไม่พูดก็ไม่ได้ยินได้ยินก็ไม่ได้ไม่ได้ยินก็ไม่ได้เลยไม่มีอะไรได้อะไรเลยนะเชื่อว่าไม่มีอะไรรู้อะไรเลยบนโลกใบนี้บนโลกก็หมายถึงว่าตัวตนของเราเห็นปะพอเรารู้ธรรมแล้วแบบเนี้ยเรารู้ธรรมประจักษ์ใจของเราแล้วว่าการทุกข์การเกิดการอะไรแล้วเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเนี่ยเราก็จะต้องบอกไปบอกพ่อบอกแม่บอกพี่น้องของเราเผยแผ่ศาสนาออกไปให้กว้างขวางในโลกปฐพีนี้อย่าเลยนะว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีความทุกข์เผยแผ่ศาสนาช่วยกันออกไปเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ลำบากกว่าจะได้ความว่างมาสอนเราเนี่ยมันยากมากเลยนะเห็นไหมขนาดเราเนี่ยเห็นความว่างยังไม่อยากจะเชื่อว่าไม่มีตัวตนเห็นไหมเสร็จเราก็ช่วยกันแชร์ออกไปบนโลกใบนี้อย่าให้เหลือเลยนะไอ้จิตตสังขารนี่มันมันเขี้ยวมากเลยจริงๆ <laughs> ให้เหลือไม่ได้เลยนะช่วยกันคนละไม้ละมือเห็นไหมคะทีนี้พอเราช่วยกันเราก็เห็นกันโอ้ยคนนั้นก็เบิกบานในธรรมเธอตื่นรู้แล้วฉันก็ตื่นแล้วเห็นไหมความเบิกบานปิติมันก็มาเลยมันก็เป็นของมัน ของมันเองธาตุรู้นะมันรู้ของมันอยู่อย่างนั้นมันไม่มีอะไรใครไปรู้เห็นไหม สุดท้ายธรรมะธรรมะทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่บนดงความว่าง ความว่างนั้นก็ไม่มีล้มให้หมดนะพูดมาทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีอะไรนะมันมีเพียงสมมติล้มกระดานให้หมดเลยนะล้มทุกสิ่งทุกอย่างพูดออกไปมันล้มจริงๆไม่มีหรอกมันว่างอยู่งั้นนะ สุดท้ายทั้งธรรมะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะพี่หนิง <laughs> สาธุค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า